จ้าดา ฮัลโหล อ่ะ มาถึงภูเก็ตนะคะ ก็ต้องมากินกะเพราหรืออะไรงงไปหมดแล้วนะคะทุกคน หิวข้าวมาขอตัวไปกินข้าวนะคะ Hello, good morning, it's the next day. สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันต่อมาแล้วนะคะ ก็พักผ่อนแบบเต็มที่มาก เพราะเหนื่อยจากการงานรับปริญญาเพื่อนแล้วก็แบบเจอเพื่อนเนาะหนักๆนิดนึง มานี่ก็แบบมาพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูวิวค่ะ นี่นะคะ อาหารเช้านี้ก็breakfast กับกลุ่มแต่ด้วยความคนไทยอะเนาะมันทิ้งความไทยไม่ลงจริงๆ ก็ต้องมีข้าวมันไก่นะคะ เออ กับแบบ best view กินข้าวกันค่ะ Good morning.
It's cloudy out.
Yes, cloudy already. กินเพลินแบบจนลืมนะคะ คือกุ้งอร่อยมากกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เป็นอาหารอิตาลีนะคะวันนี้ It's good, right? And this view is so good. I like it. อ่ะ แล้วก็พานางมา taste นะคะ Done already? It's so fast. เร็วก็เสร็จภารกิจไปอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือพานางมาตรวจโควิดรอบสองนะคะ
At Bangkok Hospital to get x-ray for my back.
Tired, I'm tired, I'm tired. No, it's okay. Gonna take care of you. Okay, and then หลังจากที่แบบพาไปโรงพยาบาลมาก็พามากินอาหารอินเดียนะคะ Let's to eat. It's good.
Mm-hmm.
Try this one first. It's good. Come to eat.
What do you think of that meal?
10 out of 10. It's so good. I like it.
In Thai.
Huh?
In Thai.
Oh, you asked me in English. 10 เต็ม 10 ค่ะ
I don't know Thai.
อาหารมื้อที่เท่าไหร่ของเราเราก็ไม่รู้นะคะจำไม่ได้ แต่ก็มาแนวไทยฟู้ดอีกเหมือนเดิมนะคะกรุบกริบกริบ This is menu. แล้วก็ onion soup นะคะ
Oh, there's a drink. Our drink's coming.
Go get a drink. And now แล้วก็พานางมากายภาพนะคะวันนี้กรุบกรุบกิบกิบดูแลกันไปเนาะ รอวันไปค่ะ อร่อยค่ะ <laughs> ค่ะเป็นเป็ดย่างนะคะแล้วก็แซนด์วิชครับ เขาเป็นชิ้นนี้ก็แล้วกันคำใหญ่ไปปะไม่เป็นไรค่ะกรุบกรุบกิบกรุบกิบซอสนิดนึง It's good. Hash potato ค่ะ It's so good. เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ก็ซักผ้าตามสไตล์แม่บ้านนะคะทุกคน ไม่ได้มาเที่ยวนะคะ ไม่ได้มา vacation แต่มาแบบ living in here นะคะ นี่นะคะก็เป็นห้อง สำหรับอาทิตย์ที่2นะคะทุกคนไปซักผ้านะคะ เป็นรับจ็อบเป็นแม่บ้านมาจากเมื่อกี้นะคะ ก็เปลี่ยนห้องแล้วค่ะ คุณผู้ชม นี่ก็เป็นของ หน้ากระจก เหนื่อยมาก มีไว้ทำไมเอ่ย ฝุ่นค่ะ โต๊ะทำงานนะคะ ทีวีกรุบกริบ แล้วก็เปิดไปข้างนอกก็จะเป็น วิว ดีมาก ดีไม่ไหว ดีที่สุด ดีเลิศ bathtub ข้างนอกนะคะ เป็นอ่าง ข้างนอกกรุบกริบนะคะ ทุกคนดูวิว โอเคจ้ะจ้ะ กายภาพก็ไม่ดีขึ้น ต้อง MRI อย่างเดียวแล้วแหละไป ลำบากลำบนแต่ละวัน วันนี้เราก็มากินอาหารไทยกันนะคะ นี่เป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วง แล้วก็ผัดผักกรุบกริบ กับผู้ชายคนเดิม แล้วก็กุ้งผัดผงกะหรี่ ก็เป็นสเต๊ะไก่นะคะ ชิม กุ้งผัดผงกะหรี่ ดี ดีก็นี่ก็เป็นยำวุ้นเส้นแบบเผ็ดๆขอเผ็ดๆนะคะ มากับนางนางกินเผ็ดไม่ได้ นางก็ต้องแบบ อ่ะ มีแต่อะไรจืดๆเนาะ อือหือ เผ็ดมาก เผ็ดมาก วิวปังๆแกมันอร่อยจริงๆเราใส่ปลาร้านิดนึงนะ พูดไปน้ำลายสอโอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด ก็ใส่ปลากรอบนะคะปลากรอบนิดนึงลง ดี เลิศ ปังค่ะ
Take me.
และแล้วมาทะเลก็มากินซีซ่าสลัดค่ะ พิซซ่าคอมพานีค่ะ งงไม่ไหว งง ไหว